การแต่งตัวเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากซับซ้อน หรือมันเป็นอะไรที่ต้องแบบแต่งเติมอะไรมากมายใช้แบรนด์เนมหรือใช้ของราคาแพง แต่ความเป็นจริงแล้วมันมี 2 หลักใหญ่ ๆ เลย ที่คุณจะต้องจำให้ขึ้นใจ แล้วก็ให้มันฝังเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ เวลาที่ครูเคทช้อปปิ้งเนี่ยครูเคทจะนึกถึงสิ่งนี้อันดับแรกเลยคือหุ่นของตัวเอง ทุกคนลองดูนะ อย่างกางเกงขาสั้นตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้น ผ้าใยธรรมชาติ แล้วก็มีความนิ่ม มีความ relax เอวสูง อันนี้ให้เป็น trick เลยนะสำหรับคนที่ต้นขาใหญ่หรือคนที่รู้สึกไม่มั่นใจขา หรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีรูปร่างที่ตรงๆ หรือมีสัดส่วนที่ไม่ค่อยสมส่วน อย่างครูเคทเป็นหุ่นสี่เหลี่ยม การใส่กางเกงขาสั้นที่ขามันบานออกแบบนี้ มันจะช่วยทำให้เอวครูเคทนั้นคอดลง ทุกคนดู ถ้าครูเคทไม่ใส่เสื้อเข้าไปในกางเกงนี่จะไม่เห็นเลยนะว่าทรวดทรงองค์เอวของครูเคทเนี่ยมันค่อนข้างจะสมส่วนแล้วก็ลงตัวด้วยกางเกงที่ขามันบานออก ถ้าคุณเป็นคนที่ต้นขาใหญ่นะ แล้วคุณไปใส่กางเกงขาลีบๆแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ขาคุณนั้นมันดูใหญ่ยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี้ยจะช่วยได้มากๆเลย หลักการที่2นะคือการใช้สี ถ้าคุณรู้สึกว่าวันเนี้ยคุณอยากจะให้เสื้อผ้าคุณนั้นดูน่าสนใจมากขึ้น โอเค คุณแต่งตัวตามรูปร่างของตัวเองได้แล้ว คุณเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ ปกติคุณใส่สีขาว สีดำ สีน้ำตาลอ่อน สีเทา อ่ะ วันนี้ฉันอยากจะเพิ่มมิติในการแต่งตัวมากขึ้น ให้ใช้เทคนิคนี้ อย่างลุคนี้ครูเคทใส่เป็นข้างบนสีฟ้าอ่อน ข้างล่างสีน้ำเงินเข้ม คุณเห็นไหมว่ามันเป็นอะไรที่ดูลงตัวมากๆ ถ้าครูเคทลองเปลี่ยนเป็นกางเกง สีน้ำเงินเข้มกับเสื้อสีขาว มันก็สวยอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะดูเป็นอะไรที่ predictable คือคาดเดาได้ แต่แบบนี้มันมีมิติมากขึ้นโอเคใส่รองเท้าเป็นสีน้ำตาลคาเมล ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มมิติของสี สีน้ำเงินเข้มกับสีน้ำตาลเนี่ย เวลามันอยู่คู่กันนะ มันเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆ เติมด้วยกระเป๋าอีกใบหนึ่ง เห็นไหมว่าเป็นสีน้ำตาลเดียวกับรองเท้า คือมันสวยมากๆ แทนที่ครูเคทจะไปใส่รองเท้าดำกับกระเป๋าดำ โอเค มันสวย มันคลาสสิก มันดูดี แต่ครูเคทว่าการที่เปลี่ยนมิตินิดนึง เป็นสีน้ำตาล มันก็ทำให้ลุคของครูเคทดูน่าสนใจไปอีกรูปแบบหนึ่ง ครูเคทขอเพิ่มรายละเอียดนิดนึง ด้วยความที่ใส่เป็นเสื้อเชิ้ตเนอะ เปิดอกนิดหน่อย ครูเคทขอเพิ่ม accessory เป็นสร้อยคอ ก็ดูน่าสนใจมากขึ้น ยังไม่จบ ตอนนี้มันมีสีฟ้าน้ำเงินเข้ม ฟ้ากับน้ำเงินเข้มก็ถือว่าเป็นสีเดียวกัน แล้วก็มีสีน้ำตาลใช่ไหม วันนี้อยากจะเพิ่มลูกเล่นด้วยสีอีก เห็นไหมทุกคน โอเค เพิ่มหรือเสื้อผ้าไหล่สีเทา ซึ่งสีเทาเนี่ยมันเป็นสีกลางๆ ระหว่างสีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาล โอเคว่ามันมา blend สีให้มันดู smooth กันมากขึ้น แล้วสีฟ้ากับสีเทาเป็นสีที่เข้ากันมากๆเลย
การแต่งตัวสองสีนี้เรียกว่าโมโนโครม สีฟ้าอ่อนก็คือสีฟ้าผสมสีขาว แล้วกางเกงก็คือสีน้ำเงินผสมสีดำ ขอให้พี่ๆทุกคนมีการแต่งตัวกับ
เอาใหม่เอาใหม่ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวครับ ไม่เป็นไร
ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวครับ